หล่อละมุนไม่ผิดพ่อกรณ์ริต้าเปิดโมเมนต์ครอบครัวแสนอบอุ่น ไม่ต้องบอกเลยว่าน่าอิจฉาสักแค่ไหนกับความรักความใส่ใจของครอบครัวนี้สำหรับศรีริต้าเจนเซ่นและกรณ์ณรงค์เดชที่ทั้งสองเพิ่งจะมีทายาทเพศชายอายุเพียงห้าเดือนชื่อว่าน้องกวินแถมหนุ่มน้อยยังส่อแววความหล่อเหลาเข้าขั้นซุปตาวัยเยาว์เข้าให้แล้วและด้วยพัฒนาการที่ค่อนข้างเร็วจึงมีชาวเน็ตเข้ามาสอบถามศรีริต้าด้วยความห่วงใยว่าน้องกวินอายุแค่ห้าเดือนเองคุณแม่ก็ให้ยืนแล้วไม่กังวลเรื่องขาโก่งหรืออย่างไรซึ่งริต้าก็ได้เข้ามาตอบว่ากวินชอบยืนมากๆค่ะเริ่มจากยืนบนตัวริต้าก่อนเขาจะกระโดดกระโดดเองเขาจะสนุกเวลายืนขาเขาจะเริ่มแข็งแรงค่ะคุณหมอบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องขาโก่งนะคะถ้าเขาเมื่อยเขาจะนั่งลงของเขาเองค่ะล่าสุดกรณ์ณรงค์เดชก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์สุดอบอุ่นคู่ลูกชายสุดที่รักเผยให้เห็นความหล่อแบบแพ็คคู่ที่ต้องบอกเลยว่าทำเอาบรรดาแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์กันรัวๆเลยทีเดียวพร้อมกับแสดงความคิดเห็นเรื่องหน้าตาอันหล่อเหลาของน้องกวินกันเป็นจำนวนมากโดยแฟนๆต่างบอกว่าน้องกวินมีความหล่อถอดแบบพ่อกรณ์มาเป๊ะเลยทีเดียวแถมยังยิ้มหวานน่ารักสดใสได้แม่ริต้าอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มน้อยที่หล่อละมุนตั้งแต่เด็กๆเลยจริงๆไม่แปลกใจเลยที่ใครๆก็ต่างตกหลุมรักน้องกวินเข้าเต็มเป่าแฟนๆคนไหนอยากชื่นชมความน่าเอ็นดูจิ้มลิ้มของหนูกวินและความอบอุ่นของครอบครัวนี้ก็เข้าไปส่องกันได้ที่ ไอ จี ศรีริต้าและกรณ์ณรงค์เดชกันได้เลยรับรองว่าได้เสพความน่ารักกันเต็มอิ่มแน่ๆ